สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 7 สิงหาคม คุณได้อัศวินถือดาบกลับหัวส่วนเขาได้ 2 ถ้วยนะคะ ในวันนี้เนี่ยคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องของความใจร้อนของตัวเองนะคะ หรือไม่ก็ความเซนซิทีฟคิดมากนะคะ อาจจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจอะไรต่างๆนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็อย่าขี้น้อยใจเก่งหรือว่าอย่าใจร้อนนะคะ วีนใส่แฟนอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะ แฟนคุณได้2ถ้วย แต่ก็ยังดีที่พลังงานแฟนเขาดี เรื่องงานอะไรไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ประสบความสำเร็จได้รับความร่วมมือนะคะ มีโชคลาภ ถ้าเป็นเรื่องความรักเขาก็พร้อมที่จะหันหน้าเข้าหากันกับคุณ แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ พร้อมที่จะง้อคุณเต็มที่ มีไพ่ You Deserve Love แล้วก็ Take Action วันนี้ถ้ามีอะไรเนี่ยพูดคุยได้นะคะ เพียงแต่ว่าอย่าใช้อารมณ์เท่านั้นเอง แล้วก็หลังจากเคลียร์ใจกันแล้วเนี่ยคุณก็ยังไปต่อกันได้ค่ะ คนโสดสนิทวันนี้คุณเสน่ห์แรงมาก แล้วก็ไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรกับใครด้วย แต่เผอิญเนี่ยจะไปเจอคนที่เขาจริงจังกับคุณนะคะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะ